ฟิตติดฟัน วิ่งเยอะตึงขา ยืดท่าไหนไปดูครับ ต่อไปเป็นต้นขาด้านหน้าครับ จับ ดึง โน้มตัว 20 วิโอ้ย ตึงจัดตึงจัด ท่านี้ได้ก้นและหลังครับไปเลข 4แล้วกดตัวไป สุดท้ายคือน่องครับ ส้นเท้าด้านหลังแตะพื้น โน้มตัวลงไปแทงเข่ามาข้างหน้า แล้วแช่ไว้นะครับ20 วินาทีโอ้ยน่องตึงมากๆโอ้ย น่องไก่ ท่านี้ต้นขาด้านหลังครับขาตึง กดตัว จับไปเท้าถึงลูกดึงขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงนี้เลยโอ้ย ปีใหม่แล้วสนุกให้เต็มที่แต่อย่าลืมกลับมาฟิตกันนะครับฟิตติดฟัน